สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่องของ First กระดาษนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในเกมนะเป็น Block นะฮะ Survival Game นะฮะเป็นเกมแบบ เป็นเกมฟรีนะฮะออนไลน์ของ Windows 10 นะครับ เรามาเริ่มที่เป็น Easy เลยนะนี่ Easy คือง่ายสุดแล้วนะ Play ไปเลยนะครับ ก็โหลดไปปุ๊บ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  แบบนี้นะ นี่ไหมก็จะเห็นแบบกล่องพยาบาลนี่มีกล่องสองโดนยิงเฉยเลยกู เอาดิ เอาดิ มา ซูมครับ ซูมครับ ไม่โดนนะไกลไป เข้าไปใกล้ๆแล้วนะฮะ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล โอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกละ ใครอยากฟังเต็มๆก็ไปฟังที่ YouTube นะ ยิงครับผมยิงครับตอนนี้กระสุนเหลือ3นัด เหลือ2นัด เก็บกล่องพยาบาลก่อนเลยอันดับแรก มีดไหม ยิง ถ้าอยู่ไกลอ่ะมันต้องแบบยิงหลายครั้งนะฮะกว่ามันจะตายนะ แต่ถ้าเป็นแบบลูกซองผมคิดว่าน่าจะ อันนี้คือปืนแบบ ประมาณแบบเหมือนลูกซองวะ ดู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  ปั๊มนะฮะนัดเดียวเจาะนะครับเพื่อน มีการซูมได้ด้วย ปั๊มนะฮะ ดูดูดู ปั๊มนะฮะตายนะครับผม เวลาเขาตายนะไอ้พวกศัตรูนะครับมันจะเป็นแบบพวกแบบเศษกล่องนะฮะเห็นไหมกระจายเต็มไปหมดเลย แล้วเดินผ่านมันก็จะเป็นเสียงแบบกุบกุบกับกับอ่ะ จะพูดยังไงดีวะ โอ้ยเป็นกระสุนก่อน ยิงมันมากนะครับปืนนี้ อ้าวผมโดนยิงเฉยเลย โดนยิงไป1นัดว่ะ ศัตรูเหลือ8นะครับเห็นไหมสังเกตที่หัวกะโหลกด้านบนนะ เวลาก็เหลือ1นาทีกว่าๆนิดๆ เอาสิมา5เหลือ4ใช่ไหม เปลี่ยนกระสุนนะครับเราเติมเลือดก่อนนะฮะ ยิงขาได้ไหม1 โอ้เหลือตัวเดียวนะฮะอยู่ตรงไหนวะนี่ไง โอเคนะดัน easy นะก็ผ่านไปอย่างเรียบง่ายนะครับ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะ Congratulations นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นแบบมีเดียมแล้วกันนะฮะมีเดียม ก็ยากขึ้นมาในอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ใช่อีกนิดสิก็ยากเยอะอยู่แหละ มา วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ โอ้โหไอ้มีเดียมนี่คือแบบเราโดนลุมนะฮะ หนีกันละวิ่งหนีกันละ โอ้โห นี่ขนาดมีเดียมนะโดนลุมเลย มาดิฟันไม่ให้เกลี้ยงเลยเอาฟันให้เกลี้ยงสิ อยู่ไหนหมดเนี่ย ซูมไกลไปก็ไม่โดนนะครับ เอาใครมายิงเราด้านหลังวะ ซูม headshot ซูม headshot เห็นกล่องยาเมื่อกี้นะฮะอยู่ไหนวะ อันนี้นี่เจอละ เก็บก่อนนะฮะได้เปรียบ ซูม ช็อต วันนี้ไปไหนไหมวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ วันนี้อยู่เฉยๆหรืออีกสักแป๊บอาจจะออกไปเที่ยว ผ่อนคลายสมองไป ผมโดน ยิงไม่ ทุกคนผมต้องตามหาเลือดละ โอ้โห ด่านนี้ผมโดนลุมเยอะเลย ศัตรูเหลือ9นะตอนนี้สังเกตจากด้านบนนะ นี่เห็นหัวไหมเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ย ซูมไปเลย คิดจะหลบเหรอ แล้วมาหลบคนหน้าตาดีมันจะรอดได้ไงน้อง ใครมายิงผม ศูนย์ละหมดนะฮะ0-0ไอ้ปืนนี่ยิงไกลไม่โดน มาดิอยู่ไหนวะ ศัตรูเราเหลือ3นะครับตอนนี้ไป ไล่ฆ่าก่อนละ จ๊ะเอ๋ อยู่ไหนนะนี่ไง จ๊ะเอ๋ นี่ไงเห็นหัวเห็นหัวแวบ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  ป๊อก เก็บเงินเก็บทอง เหลืออีกตัวเดียวนะฮะอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงมันยิงผมละยิงผมละ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ท้องฟ้าเป็นแบบเหมือนแบเรียนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับมีเดียมนะฮะเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างผมว่ามีเดียมเนี่ยผมสนุกเยอะเลย และตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ด่านที่3นะครับ เมื่อกี้เลือก easy medium ไปแล้วต่อไปเลือก hard นะครับผมกด play นะฮะเล่นไปเลยนะฮะ hard คือเป็นด่านที่แบบยากที่สุดนะโหดฮาลือหินนะ โอเค ผมต้องบอกว่าปืนที่ผมได้มานี่แบบโคตรกระจอกมากเพื่อนๆดูดิ จะยิงให้ดูนะ โอ้ ไม่ตายนะเห็นไหม กว่ามันจะตายนะครับดูดิ สงสัยห้อยพ่อเหล็กไหลมา หมดแม็ก กลับมาละ อย่าไปประจันบานนะ หนีครับผมหนีฮะกระสุน โอ้จะยิงอะไรนักหนาพี่ จนชิบหายเลยไม่มีปืนแบบ กูไปต่อยกันทำไมเนี่ย ตาไอเวน มาดิ มาดิ ตอนนี้ผมแบบ กระสุนหมดนะครับตอนนี้ ศัตรูเหลือ7นะ มาดิ มา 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 อยู่ไหนหมดวะ เหลือ3นะครับ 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 อยู่ไหน โอเคเว้ย ชนะแล้วเว้ย